ทางนี้ทางนี้ แพนด้า ได้ครับ ข้าวสวยไม่กินเลย ไป ไป หก ข้าวสวยมาเลยลูก ทางนี้ค่ะทางนี้ อ่าตาข้าวสวย ตาแพนด้าค่ะ ตาข้าวสวยค่ะ ตาข้าวสวย ตาของแพนด้าค่ะ ตาข้าวสวย แกะก่อนนะแป๊บนึงนะ ชุบ อร่อยแล้วสิอร่อยแล้วสิ อ่ะให้ข้าวสวยกินบ้างลูกข้าวสวยขึ้นมาค่ะ ข้าวสวยขึ้นมาค่ะ จิ๊บค่ะ ข้าวสวยกินไหม เย้ อ่าแพนด้าต่อเลย ยำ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 อร่อยจุดจุด นะคะ หมดแล้วค่ะ จับมือหน่อยจับ มือหน่อยหมดแล้วค่ะเก่งทุกตัวเลย ข้าวสวยก็เก่งแพนด้าก็เก่งบ๊ายบายหน่อยครับบ๊ายบายครับ ข้าวสวยบ๊ายบายหน่อยค่ะ ข้าวสวยบ๊ายบายหน่อยค่ะ ข้าวสวย ข้าวสวยบ๊ายบายหน่อยค่ะลูก บ๊ายบายหน่อยค่ะ สวยไม่สนใจเลยอะค่ะ <laughs> สวยก้มอย่างเดียวเลยค่ะโอ้แพนด้าอร่อยเลียปากเลียปากงำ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 โอ้เลียปากงำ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  งำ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  อร่อย มีอีกไหมมีอีกไหมไม่มีอีกไหม อร่อยที่สุดเย้ อร่อยที่สุด เก่งจังเลยเดี๋ยวตอนนี้ค่อยกินใหม่ลูก เดี๋ยวก่อนนอนค่อยกินใหม่นะตอนนี้พอแล้วนะ ไปแล้วครับ